ก็สวัสดีทุกคนก็ด้วยนะครับ ในวันนี้ผมจะมาแจกสคริปต์ฟรีนะครับ เป็นสคริปต์ของค่าย Seraph Hub นะครับ คือสคริปต์ตัวนี้เป็นตัวพรีเมียม แต่ว่าตอนนี้ทุกคนสามารถใช้ฟรีได้เลยนะครับ วิธีการเอาสคริปต์ก็คือให้เข้าไปที่ Discord ก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อทุกคนเข้ามาที่ Discord แล้วนะครับ ให้เลื่อนลงมาตรงช่อง Free Script BLOCK SPIN นะครับ แล้วก็คัดลอกสคริปต์มาใส่ได้เลยครับ นี่นะครับ พอเราคัดลอกสคริปต์มาใส่แล้วนะครับ เราจะยังไม่มีคีย์นะครับ ให้เราไป get key ใน Discord ก่อนนะครับ นี่ครับ มาที่ Discord กดคลิกที่นี่เพื่อรับคีย์นะครับ นี่นะครับ พอเราอยู่ในหน้า get key แล้วนะครับ ให้เรากด start ได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะมาโผล่ในหน้าของ link World Type นะครับ แล้วก็กด get link ตรงมุมขวาได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อทุกคนมาอยู่ในหน้านี้แล้วนะครับ ให้ทุกคนกดดูโฆษณาเลยนะครับ แล้วก็กดอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็รอจนกว่ามันจะหมุนเสร็จนะครับ โอเคนะครับ เมื่อมันหมุนจนเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด continue ได้เลยนะครับ แล้วก็รอ สิบ วินาทีนะครับ เมื่อเรารอครบ สิบ วิแล้วนะครับ ให้เรากด get BLOCK SPIN เลยนะครับ แล้วก็กด open เลยครับ นี่นะครับ มันก็จะได้คีย์มาแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เอ่อขั้นตอนแรกผมทำไปแล้ว แล้วมันมีปัญหานิดหน่อยนะครับ แล้วก็กด get a new key ได้เลยนะครับ กดคัดลอกครับผม แล้วก็กลับมาที่หน้าสคริปต์ของเราเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็เห็นตรงช่อง script key นี้ไหมครับ ที่มันว่างๆนะครับ ให้เรากดวางได้เลยนะครับ แค่นี้เราก็ได้สคริปต์แล้วครับผม เมื่อเราเข้ามาสู่หน้าเกมนะครับ แล้วก็เอาสคริปต์กับคีย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากด execute เลยนะครับ นี่ครับผม ถ้ามันกด play เองก็แสดงว่าสคริปต์รันติดแล้วนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในสคริปต์นี้มีฟังก์ชันอะไรบ้างและใช้งานยังไงนะครับ ส่วนด้านบนนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ จะเป็นแค่บอกเวลานะครับ แล้วก็ Profit จะเป็นบอกกำไรนะครับ ที่คุณเข้ามาทำในเซิร์ฟนี้อาชีพนี้ได้กำไรเท่าไหร่แล้ว แล้วก็ในส่วนของ Auto Rejoin นะครับ เราสามารถปรับเวลาได้นะครับ ว่าเราจะ rejoin ทุกๆกี่นาที ในส่วนต่อมานะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้ก็แค่บอกว่าในแบงก์ของคุณน่ะมีเงินเท่าไหร่ แล้วก็ในมือของคุณน่ะมีเงินเท่าไหร่นะครับ เอ ที เอ็ม ไม่มีอะไรมากครับผมก็แค่ฝากเงินกับถอนเงินนะครับ แล้วก็อันนี้เจ๋งมากเลยครับ Underground เมื่อเราเปิดนะครับ มันก็จะดำดินให้เลยนะครับ เป็นดำดินเก็บของหรือดำดินหนีอะไรพวกนี้นะครับ Auto Finish มันจะกด X หรือว่ากดฆ่าคนรอบตัวนะครับ เมื่อมีคนล้มหรือว่าตายนะครับ ในระยะใกล้เคียง แล้วก็ในส่วนของ Auto Respawn นะครับ เมื่อเราตายมันจะ respawn ให้อัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้เป็นฝากเงินนะครับ สามารถตั้งจำนวนได้ครับ เมื่อเงินในตัวเราถึงแล้ว มันก็จะฝากให้อัตโนมัติเลยครับ ในส่วนต่อมานะครับ เป็นฟังก์ชันของ เอ ที เอ็ม นะครับ ก็จะมี สอง แบบให้เราได้เลือกเลยนะครับ แบบแรกก็คือ เอ ที เอ็ม Swiper เป็นการฟาร์ม เอ ที เอ็ม ตั้งแต่ หนึ่ง จนปั่นจักรยานได้แบบปกติทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็ เอ ที เอ็ม Charity นะครับ จะเป็นใส่โม่งให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ แบบว่าใส่โม่ง hack เอ ที เอ็ม อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เป็นส่วนของ เอ ที เอ็ม Farming นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำอาชีพ hack เอ ที เอ็ม หรือว่างานเทาแล้วก็งานขาวสลับกันไปนะครับ ซึ่งการทำงานของมันก็คือ เมื่อมันปั่นจักรยานอยู่ มันจะปั่นไปหาบ้านแล้วก็ทำการปลูกผัก เมื่อครบ สิบ นาที มันจะมาเก็บกำไร แล้วก็กลับไปปั่นจักรยานต่อนะครับ แล้วว่ามันก็จะปลูกทิ้งไว้นะครับ แล้วก็เก็บสลับกันไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนต่อมาเป็นฟังก์ชันของ Job นะครับ หรือว่าเป็นอาชีพนั่นเองครับ ซึ่งจะมีให้คุณเลือกด้วยกันถึง ห้า อาชีพเลยนะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้เป็น fully นะครับ หรือว่า auto ทุกอย่างเลย ย้ำนะครับว่าเป็น auto ทุกอย่างเลย เดี๋ยวผมจะลองเปิดฟาร์ม Stalker นะครับ ย้ำนะครับว่าทุกอย่างเลยจริงๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของ I M หรือว่า Combat อะไรพวกนี้ผมจะมารีวิวให้ดูในคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของ อี เอส พี นะครับ ระยะแล้วก็ อี เอส พี Player นะครับ เป็นบล็อกนะครับ บอกเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ อี เอส พี Tracking Line นะครับ เส้นบอกว่าชี้ไปแบบนี้เลยนะครับ ว่ามีคนอยู่ตรงไหนบ้าง ในส่วนต่อมาเป็นฟังก์ชันของ Modification นะครับ ก็คือแบบพวกปรับความเร็วหรือว่ากระโดดสูงอะไรพวกนี้ในตัวเรานะครับ Market เป็นสคริปต์เปิดกล่องหรือว่าสุ่มของอะไรพวกนี้นะครับ เปิดแล้วก็จะได้เลยไม่ต้องรอนะครับ แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชัน Friendly นะครับ ก็จะเป็นการ add เพื่อนนะครับสำหรับคนที่ใช้ อิมล่าคนอะไรหรืออะไรพวกนี้นะครับ เมื่อเรา add นะครับ ชื่อมันก็จะขึ้นสีเขียวเลยนะครับ แล้วก็เวลาเราใช้ อิม มันจะยิงไม่โดนนะครับ เดี๋ยวผมลอง add ให้ดูนะครับ นี่นี่มันจะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับ เวลาเราใช้ อิม หรือว่ายิงมันก็จะยิงไม่โดนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ config นะครับ เราสามารถ save config ได้นะครับสำหรับใครที่เปิดบนคอม เปิดฟาร์มหลายจออะไรแบบนี้นะครับ เราสามารถพิมพ์ชื่ออาชีพได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์เป็น เอ ที เอ็ม Hacking นะครับ แล้วผมก็จะให้มันไปฟาร์ม เอ ที เอ็ม ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมปิดเช็ค Stalker ก่อนนะ แล้วก็เปิดเป็น เอ ที เอ็ม Swiper เลยนะครับ นี่ แล้วก็มันก็จะรีตัวนะครับ ถ้าเปลี่ยนอาชีพ กดสร้าง config นะครับ แล้วก็กด load แล้วก็กด set auto load นะครับสำหรับใครที่เปิดหลายจอเมื่อ set auto load แล้วเวลาเข้าแบบจออื่น มันก็จะใช้ config ของจอที่เซตเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นส่วนของ Windows นะครับ หรือว่าปรับแต่งพวก ยู ไอ อะไรพวกนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ แล้วก็ Setting อันนี้จะเป็น Streamer Mode เมื่อเราเปิดนะครับ ชื่อมันจะขึ้นเป็นแบบสุ่มนะครับ มั่วๆ เผื่อใครที่แบบจะ report เราหรือไม่ชอบเราแบบนี้นะครับ แล้วก็ เอ ฟ พี เอส Boost เมื่อเปิดภาพก็จะเป็น Boost เป็นดินน้ำมันแบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าปิดมันก็จะกลับแบบเหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็ Black Screen อันนี้จะเป็นจอดำนะครับ นี่สำหรับใครที่เปิดแบบหลายจอนะ น่าจะช่วยลด ซี พี ยู อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ เอ ฟ พี เอส Limit อันนี้สามารถปรับล็อก เอ ฟ พี เอส ได้นะครับสำหรับใครที่เปิดหลายจอเหมือนกัน เราก็สามารถกดเซตแล้วก็ Enter เปิดแล้วมันก็จะ set F P S ของเรานะครับ ให้เหลือประมาณ สิบห้า นะครับนี่ แล้วก็อันนี้ไม่มีอะไรมากครับ เป็นพวก join server join low player นะครับแล้วนี่ก็ join high player ก็คือไปเซิร์ฟเวอร์น้อยกับเซิร์ฟเวอร์คนมากนะครับ อันนี้ก็เป็น rejoin แล้วก็ copy join script อะไรแบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น job I D นะครับสำหรับใครที่จะเอาไปให้เพื่อนนะครับ หรือว่ากดกรอก job I D ของเพื่อนแล้วกด join ไปได้เลยนะครับ สคริปต์ของค่ายนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฟังก์ชันถือว่าเยอะมากเลยนะครับ ใช้ง่ายสบายตามากเลยนะครับ เพราะว่า U I เนี่ยเป็นเหมือนของ โอ เอส เลยนะครับ มองผมมองว่ามันใช้ง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็ลื่นสบายตาดีนะครับ ฟาร์มอะไรพวกนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอดูได้เลยครับผมไปแล้วครับ